สองเริ่ม
อีอะไรเนาะ
สวัสดีครับ เรามาแล้วนะ
สวัสดีว้าเอลซ่าลื่น
อ้าว เอลซ่า จะไปไหน อ้าวสู่คลิป
ที่นี่มันก็หิมะตกบ่อยนะเราระวังด้วยล่ะเพราะว่าหิมะตกอาจจะทำให้เราลื่นได้อย่างเช่นฉันว้าวเห็นไหม
เธอจะไปไหนเนี่ย
ฉันก็จะไปเอ่อแล้วคริสตอฟ
เออนี่อะไรกันนะ
แล้วคริสตอฟอยู่ไหนล่ะฉันเห็น
คริสตอฟ
แต่ฉันเห็นแค่รถของเขาหงายหลังอยู่อะ
ไปดูกันไหม
ได้
ไป ไปดูรถกันเถอะ
เออฉันอุตส่าห์ปีนตั้งนานฉันมาตกตกภูเขา
ไปเถอะเราไปดูกัน
คริสตอฟติดที่ไหนล่ะฉันกะว่าจะไปตลาดเอ้ยตลาดก็คงปิดหมดเพราะว่าหิมะสินะ
ไปไปขึ้นรถกันเถอะ
เดี๋ยวเพิ่งหาคริสตอฟก่อนคริสตอฟ
โอ๊ย
ตัวขับรถ
ไม่ ตัวขาด
ไหนตัวขาด
ตัวขาด
อันนาเหรอ
ฮะ
อันนาเหรอ
ไม่ใช่อันนาอยู่นู่น ไปไปขึ้นรถกัน
โอ้ยมา
เอลซ่า
มา
คริสตอฟนั่งเลย
โอ้ยก็นั่งลำบากอยู่นะเนี่ย
โอ้ยได้ละคริสตอฟนั่ง ยืนอยู่ข้างหลังคนนึง เอาเอาไว้ตรงนี้ละกัน ไปแล้วขึ้นขึ้นอ้าย
เออเออรอแป๊บนึงฉันเผลอ
อ้าย
ฉันลืมฉันลืมปิดฉันลืมปิดประตูปราสาทรอแป๊บนึงนะฉันลืมปิดประตูปราสาทโอ้เศษน้ำแข็งปราสาทโอ้ยฉันลืมปิดประตูปราสาทเดี๋ยวต้องไปปิดก่อนนะมาทุกคนมาเย้ปิดประตูปราสาท
ไป ปิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูปราสาท
ปิดประตูโอเคปิดได้แล้ว
ขึ้นรถแล้ว ทุกคนรออยู่
ขึ้นรถ บริการของฉันล่ะบริการฉันฉันฝากเอิมฉันฝากดูแลบ้านของเราไม่ให้มันล้มได้ไหมได้เลย
อัดสี่จะไปได้ไหมเนี่ย
ส่วนอยู่ดีๆหิมะก็หนาวจนบ้านปราสาทของเอลซ่าหล่นไงว้าวทำไมหิมะแถวนี้แรงจังเลยอ่ะ
ว้าย
เอ้
เอ้ย
ย
ไม่
ฉันฉันรับคู่แบบนี้ไม่ได้
ตกไปแล้วทำยังไงดี
โอ้
ปีบอ
ย
มาแล้วรถมาแล้วปีบอปีบอปีเอ้ยปีบอปีบอรถมาแล้วรถพยาบาล
โอเคพลังเอ้ย ต้องโทรหาพรอปช
ไปดูไปดูเอาไปฝั่งโน้นก่อนแล้วกัน
ต้องโทรหาพรอปช
คือ มาคุยกับฝั่งโน้นกันแล้วกันไปเร็ว
โอ้ย โอ้ยบริการ ส่วน ตอนนั้น ตอนนั้นตอนที่มัน เงียบสงบรอแล้วลาลาลาอยู่ดีๆหิมะก็พัดอ้า อ้าย
อะไรกันเนี่ย
หิมะมันพัด แล้วบ้านมันหนักด้วย
โปรไฟล์น่ารักทุกคน
เออโอ้ย โดนทับอีก เออโอ้ยโดนทับอีกอ่ะ เอ่มอายมัน
หมุนแดงแดงแล้ว
นะ อ่ะเศษน้ำแข็ง
เอาปู่มาแล้ว
แล้วหลังจากนั้น
หัวติดแล้วแหละ
นี่
เก็บเลย มาแล้ว หมดสิทธิ์ ป่าป่ายังไม่ได้แกะยัง
อยู่ หลังจากนั้นอ้อ อ้อคือเอ่อทุกคนขอโทษด้วยนะ เหตุว่าเจ็บมันเป็นความผิดพลาด
ปีปอปีปอ ปีอาปีปอปีปออ้ารถคว่ำ
หนักกว่าเดิมอีก
ปีปอปีปอ ปีปอปีปอ
อะไร
ปีปอปีปอ
ทำไมมาเร็วจังอ่ะ
ย่า
ฮะ
จับลงมาเลย
อะไรนะ
ว้า
ไหนไหนโรงพยาบาลอยู่ที่ไหนนี่ไงอันนี้โรงพยาบาลแล้วค่ะโรงพยาบาลหามหามคนไข้
ว อ้าวเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนะ
ไปนานจะสูญขีดแล้ว
โรงพยาบาล
เหลืออีกคนนึงเดี๋ยวผมไปเอามาให้ไอเหลืออีกสองคนเดี๋ยวผมไปเอามาให้นะครับ
เออ ย่า อันนาเขาทำไมโรงพยาบาลมันแคบแบบเนี้ย
อืม
เฮ้ย
ทำไมไปเลยอ่ะ ได้เลยเหรอ
ทุกคนเดี๋ยวฉันปาเองทำไมไป
ปีปอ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 
รอแป๊บนึงนะฉันฉันกำลังหาวิธีให้พวกนายเข้าได้ย่า
ปอปี ปอ ปีปอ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 
ไปออกได้ไหม เย้ออกได้แล้
เอ้ยรถ รถความ
ว ออกได้แล้ว
รถความมาแล้วครับ
เมื่อกี้ฉันเพิ่ง
ปีปอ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 ปีปีปอ
อ้า อ้า เออฉันมีเหตุจะเล่าให้ฟังว่าทำไมโรงพยาบาลมันถึงเป็นแบบเนี้ย
ปีปอปีปอ มารับคนไข้ด้วยครับผมต้องไปช่วย
รอแป๊บหนึ่งกำลังซ่อมโรงพยาบาลอยู่
มาแล้ว มาแล้ว
รอ รอแป๊บหนึ่งกำลังซ่อมโรงพยาบาลอยู่
เดี๋ยวผมซ่อมให้ครับ
อือ
ปล่อยครับ เสร็จแล้วครับ จะบอกว่าใส่ผิดนะครับ
อ้ายใครโยนฉันขึ้นไปเนี่ย โอ้ยต้องเสกพลังน้ำแข็งซะแล้วแม่ ขันกินเช้ากับ โอ้ไม่ เออก็ได้อยู่นะ
มาแล้วมาครับ มาแล้วครับเวนลงไปครับเวน ทางเข้าโรงพยาบาลไปเลย เดี๋ยวผมช่วย เอออ้ายบายหัวหลุด
อ้า ไม่ใช่หัว
เฮ้ย
ไม่ใช่หัวแต่มันเป็นกระโปรง
หัวหลุด
ว้ายเร็วๆฉันโป๊ะเออหัวหลุด เอ๊ะเอ๊ะ อะไร
มาแล้วฉันฉันฟื้นแล้วสินะไปกันเถีอะ
อยู่ดๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆใคร
อ้าวสวัสดี อ้าวสวัสดีเพื่อนเพื่อน
อยู่ดีๆอยู่ดีๆใครก็พาเกือบ
ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe เออ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ
ย่า
นี่เด้
ย่า
ไปแกล้งเพื่อนๆดีกว่า นี่แหละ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 
ฮีโร่บายมาแล้วบังอาจแจ้งเพื่อนๆย่าฮีโร่บายจัดการ เดี๋ยวเพิ่ง อ่าอยู่ไปถึงเออเออเออนั่นก็คือเออขอลาไปก่อนนะเพราะว่าเจ้าหญิงคนนี้เป็นบ้าแล้วบ๊ายบาย